สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตคู่เอกในรายการศึก ONE 170นะครับระหว่างตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งทั้งคู่จะชกกันในพิกัดนะครับ155 ปอนด์หรือในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับโดยมีเข็มขัดแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนี่เป็นเดิมพันนะครับเมื่อวานการชั่งน้ำหนักนี่ทางด้านตะวันฉายเองนะครับก็มาอย่างใหญ่นะครับชั่งได้155 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนทางซุปเปอร์บอนนี่ชั่งได้ 153.75 ปอนด์นะครับเรียกได้ว่ามาต่ำกว่าพิกัดเล็กน้อยนะครับทางด้านตะวันฉายเองนะครับไฟต์นี้ดูจะเต็มเวทแบบ 100% นะครับเนื้อตัวนี่ถือว่าดีมากๆนะครับใหญ่ทุกส่วนเลยนะครับสำหรับตะวันฉายนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหชั่งได้ 155 เป๊ะๆเลยนะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นะครับตะวันฉายน่าจะได้เปรียบซุปเปอร์บอนตรงที่ความสดความใหญ่นะครับล่าสุดนะครับเมื่อเช้านะครับเสี่ยแขกนะครับหัวหน้าค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็ได้โพสต์ Facebook นะครับบอกว่าตะวันฉายนะครับตื่นขึ้นมานะครับสดชื่นนะครับกินข้าวอร่อยนะครับน้ำหนักชั่ง70กิโลนะครับแต่ตอนนี้นะครับน้ำหนักปกตินี่80กิโลนะครับคืนนี้รูปร่างใหญ่เนื้อตัวดีครับโอ้โห เรียกว่าตะวันฉายนี่ปล่อยๆนี่80กิโลเลยนะครับโอ้โหถือว่าใหญ่กว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้ก็รีดนะครับเพื่อให้ชั่งได้น้ำหนักให้ผ่านนะครับแต่คราวนี้นี่ตะวันฉายก็น่าจะอัดกินเต็มที่แล้วนะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับของการชั่งก่อนชกนะครับก็คือว่านักมวยคนไหนนี่ที่ทำน้ำหนักได้เก่งๆนี่พอทำน้ำหนักผ่านแล้วนะครับคราวนี้ก็กินเต็มที่นะครับยิ่งตะวันฉายเองนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่80กิโลนะครับกินเยอะๆไปนี่โอ้โหเรียกว่ากว่าจะชกนะครับก็ดึกๆนะครับตะวันฉายน่าจะใหญ่พอสมควรนะครับดูว่าแรงปะทะแรงเสียดสีนะครับของซุปเปอร์บอนนี่จะต้านความสดความหนุ่มของตะวันฉายได้หรือไม่นะครับทางฝั่งของซุปเปอร์บอนเองนะครับไฟต์นี้ก็ถือว่าฟิตเกินร้อยนะครับเมื่อคืนก็ได้ถ่ายภาพนะครับดูนะครับโอ้โหซุปเปอร์บอนก็ฟิตเกินร้อยจริงๆนะครับดูซิกแพคนี่โอ้โหเป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับเขาก็อยากให้แฟนมวยได้เห็นนะครับว่าเขาก็ฟิตเกินร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับถึงแม้ว่าปีนี้นะครับอายุอานามจะ34ปีแล้วนะครับตะวันฉายเองนะครับเพิ่งจะ25นะครับแต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าไฟต์นี้ยังไงยังไงนะครับเขาก็สู้กับตะวันฉายได้สนุกแน่นอนแล้วนะครับและเขาก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถชนะตะวันฉายได้นะครับแต่ด้วยความสดความหนุ่มและความใหญ่ของตะวันฉายนะครับเบียดเสียดสีไปแล้วนี่ดูว่าแรงปะทะนะครับแรงปลายนี่ซุปเปอร์บอนจะต้านไหวหรือไม่ไหวนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆนะครับคู่นี้บอกได้เลยนะครับว่าใครพลาดนี่มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับเพราะทั้งคู่นี่เป็นนักมวยที่ชกฉลาดแล้วก็ฝีมือ IQ สมองมวยดีนะครับแล้วก็มีลูกที่ชนิดที่ว่าปิดเกมเด็ดขาดทั้งคู่นะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับคิดว่ามวยคู่นี้นะครับใครจะน็อกใครนะครับจะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวอันนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคู่มวยในรายการศึก ONE 170 คืนนี้นะครับยังอยู่ครบทุกคู่นะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอนนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแค่น้ำหนักบางคู่เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับศึก ONE 170นะครับใครจะได้โบนัสใครจะคว้าชัยเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ใครบ้างนะครับคืนนี้ห้ามพลาดนะครับ